โทรมาหลายประเทศเยอรมันก็มี
แม่น
คนถืกนำหลายเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็เลขที่ขึ้นไปให้ละเลขที่มัก
จ้ะ
บ่เป็นเลขสูตรเด้อค่ะมันเป็นความชอบ
แม่น
ขึ้นไว้ให้ญาติโยมมันมีเป็นที่เหนี่ยวจิตใจเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ก็บ่ได้ว่าบอกเลขเด้อค่ะเด้อใส่วิจารณญาณเอาแม
บ่ได้มีเส้นบ่ได้มีหยังบ่ได้มีสูตรบ่ได้มีเส้นบ่ได้
่นค่ะ แม่นคือ
นั่งเอาบ่ได้อิหยังเอาแบบแค่เลขมักซื่อๆ
คิดชอบ คิดชอบอันเป็นแนว ยึดเหนี่ยวจิตใจญาติโยมให้มีความสุขก็เถอะผู้ใดก็เอาเว้าก็เว้าเถอะสาวบ้านนาผู้หนึ่งล่ะ <laughs> มักอย่างนี้เนาะมักอย่างนี้ ดอกไม้อย่างงามมื้อนี้เป็นวันพระเนาะมาขอ พร รอน้องก่อน ฝันดียังค่ะฝันดีบ่
ฝันว่ารถหายแต่เรื่องฝันเกี่ยวอย่างอื่นบ่มี ที่ฝันมีฝันอยู่เทื่อเดียวฝันว่ารถหาย
รถหาย
หาจั่งใดก็หาบ่พ้อ หาจั่งใดก็หาบ่พ้อ หาเบิดคืน
หาเบิดคืน ตามความฝันหลวงพี่ไว้ซื่อดอกอยากฟังว่าฝันดีบ่ซั่นดอก
ฝันเกี่ยวแต่กับรถ
ฝันว่ารถหาย แต่ว่าทะเบียนรถ
งวดว่าหั้นก็
ออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
272แม่นงวดว่าหั้น 272
ทะเบียนรถออกไปแล้ว2724
แม่น
ห่วย
แต่ก็ยังเหลืออยู่24 กับ 74
มันสิบ่มาตัวเก่าบ่เนาะ
หรือ72เนาะย้านอยู่เดะย้านออกมาตัวเก่า
อย่ามันมาตัวเก่า
แม่น แล้วก็มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะ หวย
ทุกอย่างก็ไม่แน่เนาะหวย
บางงวดมันยังออกตัวเก่าได้เนาะ
แม่นแต่ว่าทุกอย่างก็อยู่ที่ดวงเนาะค่ะเนาะ
อยู่งวดนี้มันก็ จ้าแม่น
แต่ว่าญาติโยมที่อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะ
จ้ะ
ก็เมตตาไป แต่ว่าทุกอย่างอยู่ที่ดวงเนาะพี่เนาะมีความคิด
แม่น บางคนก็ พอเขามาฟ้องว่าหวยอาตมาปุ๊บก็ซื้อก็ถูกเลยจั่งซี้บางคนก็ตามงวดสองงวดจ้าแม่น
ตามใดก็บ่ถูก แต่ว่าเลขวิ่งนี่คือมักตัวใดออกตัวนั้นอีหลี
แม่น
จากที่สังเกตเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
นี่ก็ได้มีโอกาสมาทำบุญวันพระ ได้มาหาหลวงพี่ บ่ได้มาหาเองเพราะว่าหยังว่าติโควิดค่ะ
อืม
ย้านก็เลยบ่ได้มา หลวงปู่หยังคะ
หลวงปู่เงิน
หลวงปู่
หลวงปู่เงินเด้อค่ะเด้อ
บิ๊กไปบอกเพิ่นแหน่ถ้า
ผู้ใดอยากทำบุญก็หมายเลขบัญชีนี้สำหรับตัวเลขหลวงพี่มีเส้นที่รู้สึกมักก็เบิ่งเอาค่ะวงกลมไว้นะคะ
เพราะว่าบ่ทันได้ถึงเวลา
บ่ได้บอกเลขเด้อค่ะบ่มีสูตรแต่เป็นความชอบ สิขึ้นไปให้ญาติโยมมันมียึดเหนี่ยวจิตใจให้กับญาติกับโยมเนาะ
จ้ะ
มันนี่นะคะโปรดใช้วิจารณญาณ
อาศัยเสียง
ก็
พี่
เด้อ
มีญาติโยมโทรมาถามหลายสายอยู่คือกันว่า
สาวนี่ล่ะ
เมียงนอกเมียงนาเป็น10 ประเทศ
อั่น
หลายประเทศเลยถึกนำหลวงพี่เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นโทรมาถามมาว่า อันมีเซนส์มีเซนส์อีหลีบ่
เออ
รับเบิ่งดวงบ่ อาตมาก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องมีทรงมีเซนส์บ่มีดอกแล้วก็บ่มีสูตรคำนวณบ่มีหยังดอกมันเป็นเพียงแค่ว่าเลขที่มักซื่อๆ
อ๋อ ความรู้สึก
เลขที่มักความรู้สึกเนาะค่ะ
แม่นมันเป็นเลขที่มักแล้วก็มันก็ดันเผอิญเลขมักน่ะมันก็ออกมันก็เข้าซุงวด
เข้าอีหลีเนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่น
เลขวิ่งก็เข้าคุงวด
จ้ะ จ้ะ
จนว่าอั่นญาติโยมอยู่ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ต่างประเทศเนาะถูกจนปลดหนี้ปลดสินเนาะค่ะเนาะ
ฝันว่าเนี่ย
ก็นั่นก็ช่วยคนแล้วก็มาเฮ็ดบุญ สร้างเจดีย์นี่ค่ะเด้อนี่เด้อหมายเลขบัญชีค่ะผู้ใดสนใจโทรมาก็โทรมาสอบถามได้แล้วก็หมายเลขบัญชีนี้
สร้างเจดีย์
สร้างเจดีย์ เก็บอัฐิเจ้าอาวาสเนาะค่ะ
หลวง
ที่
ปู่เงินหลวงพ่อเงิน
มรณภาพไปแล้ว
จ้ะที่มรณภาพไปแล้วนะคะได้บุญหลายเด้ค่ะบุญหลายอีหลีเด้ สร้างเจดีย์ให้คนเขาไปกราบไหว้ สำหรับตัวเลขตัวใดก็เบิ่งเอาว่าตัวใดเน้นก็มองกล้องเม่งแก้งไว้หั่นล่ะค่ะ
อืม
งวดก่อนข่อยก็มองกล้องเม่งแก้งสีแดง81คักๆเลยค่ะ ล้างเน้นๆเลยค่ะ สาบานนาหนุ่มสีเด่นเฮ็ดให้โอ้ยงวดนี้ก็ให้ปังๆอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
อันนี้บนล่างติค่ะ
แม่น เอาเฮาก็
เมื่อวานนี้
อืม
กรุงเทพโทรมาว่า